ชามินหลับแล้ว กินนมอิ่มแล้วหลับแล้วครับพี่น้อง มี เบิ่งปากจิ้มลิ้ม สาวน้อยสิบหกวัน แม่เพิ่นนั้นซ้อนกันหลายครับพี่น้องเอ้ย หยิบผมเปย ปากนิ่มจอมปากนิ่งแดงไผว่า บืยบืยบืย ดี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  ลืมตาแล้ว คนสวย ดีดีดี หลับ อี เบย อีหล่ายิ้มนะอีหล่ายิ้มยิ้ม เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้
มันเบื่อ